สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับหรือว่า IG นั่นเองนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับเราอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับหรือว่าเพิ่งสมัคร account ใหม่นะครับเรายังไม่มีผู้ติดตามเลยนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาที่เว็บ KM Social แล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานก็คลิกไปที่สมัครใช้งานได้เลยนะครับ เขาก็จะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลและรหัสผ่านนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับอีเมลไม่จำเป็นต้องเป็นอีเมลจริงก็ได้นะครับคุณผู้ชมสามารถมั่วได้เลยนะครับแต่ว่าต้องจำไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็ เลือกรูปภาพเข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะสมัครใช้งานผ่าน Google ก็สามารถคลิกด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ พอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยหรือว่าคนที่เคยสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็กดย้อนกลับเลยนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วเรามาดูที่หมวดหมู่นะครับในหมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Facebook TikTok Instagram YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับเราจะเพิ่มผู้ติดตามนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มผู้ติดตามตรงนี้เลยนะครับตัวที่2นะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของบริการกันต่อนะครับในบริการก็จะมีอยู่4บริการนะครับก็จะมีระยะเวลาในการขึ้นนะครับที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ความเร็วในการขึ้นนะครับที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็จะมี rate ราคานะครับที่แตกต่างกันนะครับคุณผู้ชมก็เลือกตามความสะดวกได้เลยนะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการเรียบร้อยนะครับในส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของบริการที่เราเลือกมานะครับ ก็จะแนะนำให้ผู้ชมนะครับอ่านกันตรงหมายเหตุกันด้วยนะครับเพราะว่าก็จะเป็นเงื่อนไขในการใช้งานนะครับจะยกตัวอย่างข้อนี้นะครับใส่ลิงก์ผิดหรือว่าไม่เปิดสาธารณะนะครับไม่คืนเงินทุกกรณีนะครับดังนั้นคุณผู้ชมต้องเช็คดีๆนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ตรงนี้ให้ผู้ชมกลับไปที่ Instagram ได้เลยนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์นะครับหน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับด้านบนตรงนี้นะครับ คัดลอกมาเลยนะครับแล้วก็นำมาใส่ในช่องลิงก์เลยนะครับ ในส่วนจำนวนตรงนี้นะครับเขาก็บอกขั้นต่ำมาแล้วนะครับที่100ถึง10 ล้านนะครับ ผมก็จะใส่ไปที่100เลยนะครับ พอเราใส่จำนวนไปเรียบร้อยนะครับเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าบริการนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายก็จะขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดส่งได้เลยนะครับ พอกดส่งเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมาให้เรามาดูรายละเอียดในหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็จะเป็น วันเวลาที่เรากดสั่งซื้อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่เราใส่เข้ามาให้คุณผู้ชมลองคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์หน้าโปรไฟล์เราถูกต้องหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์หน้าโปรไฟล์ไม่ถูกต้องยอดผู้ติดตามก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ และในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ปริมาณที่เราใส่เข้ามานะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับเดี๋ยวเราไปที่เมนูเติมเงินเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีให้เราเลือกถึง 2 ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับใช้ได้ทุกธนาคารเลยนะครับ และช่องทางนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับก็จะได้รับโบนัส 5% กันด้วยนะครับ ต่อมาช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นคริปโตนะครับช่องทางนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเติมเงิน 500 บาทขึ้นไปนะครับก็จะได้รับโบนัส 5% กันด้วยนะครับ และทุกช่องทางก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถอ่านและก็ทำตามคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างนี้ไปได้เลยนะครับ และในส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นประวัติในการเติมเงินนะครับเวลาคุณผู้ชมเติมเงินเข้ามาก็จะมาขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ และต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพากลับไปที่ Instagram เลยนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามนะครับอยู่ที่ 31 คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับว่ายอดผู้ติดตามขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาที่ 78 คนแล้วนะครับแต่ก็ยังขึ้นไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ยอดผู้ติดตามขึ้นครบเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาที่ 131 คนกันแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับพอยอดผู้ติดตามขึ้นเสร็จแล้วให้คุณผู้ชมกลับมาที่เว็บไซต์เลยนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำนะครับให้คุณผู้ชมมาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับนำลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับให้เขาใช้งานผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับในการแนะนำเพื่อนนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการแนะนำเพื่อนนะครับก็สามารถมารายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วต่อมาถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับเกิดพบปัญหาในการสั่งซื้อนะครับหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับก็ให้กดมาที่ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีเราใส่หัวเรื่องนะครับแล้วก็ข้อความนะคุณผู้ชมก็ใส่หัวเรื่องและข้อความเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับมีรูปภาพหรือว่ามีไฟล์ที่จะแนบไปก็สามารถคลิก Attach ไฟล์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็กดส่งตัวได้เลยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาดูที่บริการทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็จะรวบรวมทุกบริการทุกแพลตฟอร์มไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวกรองนะครับให้เราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับก็จะช่วยให้หาบริการง่ายยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าสามารถพิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับเพื่อเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ